สวัสดีค่ะพี่ยอดอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยเป็นไงบ้างเนาะอาจารย์อยู่ทางนู้น
ครับตอนนี้แดดร้อนอยู่ไม่มีฝนเลย
โอ้ <laughs> ไม่มีฝนเลยนะอาจารย์ว่า แดดฮ้อนนะคะหน้าฝนกำลังเข้ามาแล้ว เราก็จะไปต่อลาวพัฒนาเลยเนาะอาจารย์เนาะเป็นการไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลาเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเขียนหัวข้อก่อนค่ะลาวค่ะ ลาวพัฒนา ของอาจารย์ยอดด้วยค่ะ เซียนบุรีรัมย์ค่ะ เอาพออ่านได้เนาะค่ะของงวดวันที่22คือวันนี้เนาะค่ะพี่เนาะ
ครับวันที่22
67ค่ะอ่ะวิ่งรูดแล้วค่ะ
วิ่งรูด6กับ4ครับบนล่างครับ
วิ่งรูด6กับ4ค่ะ บนล่างเนาะค่ะ
ครับจับคู่ครับจับคู่3ตัวบนครับ
ค่ะ
266
จับคู่2ตัวบนเนาะ มีกี่คู่คะพี่ยอด3ตัว
3คู่ครับครับ266แล้วก็147ครับ
147ค่ะต่อค่ะ
แล้วก็678
678ค่ะ2ตัวค่ะ
ครับซับ ครับ2ตัว66
66ค่ะค่ะ
47
47ค่ะ
14
14ค่ะ
64
64ค่ะ
78
78ค่ะ
ครับหมดแค่นี้แหละแล้วก็3ตัวเน้นที่266 147ครับ
เดี๋ยวนะคะ เอาปากกาแดงแอดจะใส่น้อง2ตัวเน้นที่266นะคะ
3ตัว266 147ครับ3ตัว
3ตัว <laughs> พูดผิด266กับ147นะคะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดเน้นตัวไหนคะ
เน้นที่6ครับ
ปากกาแดงเดี๋ยวกันเด้อค่ะแป๊บนึง
ครับเน้นที่6รอง4ครับ
เน้นที่6นะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวค่ะเน้นตัวไหนจาน
2ตัวเน้นที่66กับ7กับ47ครับ
66กับ47นะคะ2ตัวแล้วก็อันนี้คือลาวพัฒนา เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้รัฐบาลไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะค่ะน้องแฝดด้วยเนาะจานเนาะ
ครับ น้องแฝดก็ได้มาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ น้องแฝดเดี๋ยวตอนเย็นเรามาพรุ่งนี้เนาะเลยปล่อยคลิปตอนเช้าพรุ่งนี้ของน้องแฝดของอาจารย์ยอดด้วยแล้วค่ะเนาะ
ครับ
อาจารย์
ครับพร้อมกันเลยก็ได้
ค่ะ อันนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เดี๋ยวจะต่อนอยให้เลยค่ะ นอยในคลิปเดียวกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ
ครับ ครับ มัน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ลาวพัฒนา เดี๋ยวพี่ยอด เดี๋ยวฟังก่อนเด้อ ลาวพัฒนา อาจารย์ โอ้ย อาจารย์เซียนบุรีรัมย์มันตกยอดไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ แอดเขียนหล่นยอด ยอด อ่ะ อย่าเพิ่งว่ากันเนาะค่ะ ให้เข้าใจเนาะ โอ้ย
ครับ
ดูมันรีบ มันรีบๆค่ะ ขออภัยเด้อ เพราะว่ามันด่วนจริงๆค่ะ นี่ก็จะ โอ้ มันกี่โมงแล้วเนี่ย วันที่ 22 เดือน 3 67 เนาะค่ะ
พอเที่ยงครับ ยังไม่บ่ายหรอกครับ อีก 2 นาทีจะบ่ายโมงครับ
อ๋อค่ะ เนี่ยพอดีด่วนๆเนาะค่ะ ของอาจารย์ยอดเนาะค่ะ เขียนหล่นไปอย่าเพิ่งว่ากันเนาะ วันที่ 22 เดือน 3 67 คือวันนี้ช่วงบ่าย ช่วงแลงเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง รอบ 2 ทุ่มครึ่ง เพื่อนบ้านเนาะค่ะ ข้ามโขง วิ่งรูดไปที่ 6 กับ 4 เน้นที่ 6 เนาะค่ะ สามตัวมี 266 147 678 เนาะค่ะ เน้นที่ 266 147 เนาะค่ะ ส่วนสองตัวมี 66 47 14 67 64 แล้วก็ 78 เน้นที่ 66 กับ 47 เนาะค่ะ แอดจะพูดเร็วไปหน่อยนึงนะคะ เอาแคปด้วยค่ะ แคปไว้ดูเพราะว่าแอดจะเอาฮานอยให้นำค่ะ ภายในคลิปเดียวกันเนาะค่ะ คือคลิปเดียวเอาฮานอยไปด้วยเลย บางคนบางท่านอาจจะรอดูแต่ช่วงหลังมานี่แอดไม่มีเวลาเนาะค่ะ บ่มีเวลาทำฮานอยให้เนาะค่ะ ก็เอาลาวพัฒนาเพื่อนบ้านไปข้ามโขงไปละรวยก่อนนะคะ มื้อแลงค่ะ ปลาทิก น้ำพริกปลาทูเนาะค่ะ ไปกับอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ เด้อค่ะ เอาแคปไปเบิ่งเด้อค่ะ แคปแล้วค่ะ เอฟซี มานี่ เอา เดี๋ยวจะขออนุญาตต่อฮานอยเนาะค่ะ ต่อฮานอยให้ค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบฮานอยที่รอฮานอยเนาะค่ะ บอกให้โทรหาพี่อาจารย์ยอดเลยเด้อค่ะ ผู้ใดที่จะเอาฮานอยสายตรงเนาะค่ะ แต่อยากได้เบอร์โทรของอาจารย์ยอดโทรมาหาแอดโจเด้อค่ะ โทรมาหาโจได้เนาะค่ะ เอาบัดนี้ก็สิต่อฮานอยเลย ฮานอยเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างเนาะ ไม่ได้ดูเลย ฮานอยพี่
เมื่อวานเข้าตัวเจาะครับ 94 ออก 49 ครับ สองครั้งเลยครับ
โอ้ เมื่อวานเข้าอยู่เด้อฮานอยเนาะค่ะ แต่มันมีหลายนอยเนาะค่ะ ก็คือนอยที่เน้นก็คือของพี่ยอด ของอาจารย์ยอดจะมีนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP เนาะค่ะ เน้นอยู่สามนอยเนาะค่ะ แต่เมื่อวานเข้า แต่แอดไม่ได้ดูเนาะค่ะ แอดไม่ได้โชว์ย้อนหลังให้เด้อ ไปเบิ่งย้อนหลังจ้ะ
ครับ แต่วันนี้ให้ไปสี่นอยเลยครับ แล้วแต่เอฟซีจะชอบ
เดี๋ยวเด้อค่ะ ฮานอยนะคะ ฮานอยวันที่ 22 67 นะคะ ของอาจารย์ยอดนะคะ เซียนบุรีรัมย์ สำหรับใครชื่นชอบนะคะ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะแนวทางเนาะ แนวทางในการ เบิ่งเพื่อนๆเอาไปเบิ่งก่อนค่ะ วิ่งรูดตัวใดค่ะอาจารย์พี่ยอด
วิ่งรูด3กับ2ครับ บนล่างครับ
วิ่งรูด 3กับ2บนล่างนะคะ3ตัวค่ะ
ครับ3ตัว400นะครับ
จ้า
750ครับ750 750แล้วก็
750ค่ะ
ครับ750ครับและ533ครับ
533ค่ะ ต่อค่ะ
422ครับ422
422ค่ะต่อค่ะ
ครับ370ครับ
370ค่ะต่อค่ะ
ครับ447ครับ
447ค่ะ
680
680ค่ะ
ครับเน้นที่750 533 422
เน้นที่ 750เน้นที่ 750
แล้วก็ 37ครับแล้วก็ 533ครับ
533ค่ะ
750ครับ422แล้วก็370
เน้นคือ750 533 422 370ใช่ไหมคะ
ครับนอกนั้นตัวรองครับให้ทีเลือกเอาครับทีนี้2ตัวซื้อได้บนล่างครับ 4750
ค่ะ 2ตัวมี47ค่ะ
50และ33
แล้วก็33ค่ะ
22
22ค่ะ
70
70ค่ะ
80
80ค่ะ
ครับกันเบิ้ล1144ครับ
กันเบิ้ลค่ะ เบิ้ลมา
ครับ 1144
เบิ้ลก็มาดีดีเนาะ
11ครับ11กับ44ครับทีนี้ ตัวเน้นครับ2270ครับ
ตัวเน้นเนาะค่ะเน้นที่
ครับ
เน้น2ตัวมีตัวไหนบ้างคะ22
2270 ครับ70
กับ70 2ตัวบ่ค่ะ
เดี๋ยวอีก2ตัวครับ33ครับมีแค่นั้นแหละครับ
เน้น33เนาะค่ะก็คือตัวเน้นมี 33 70 8 33 22กับ70นะคะ
แล้วก็ 50ครับ
เน้น3 4หางเลยเหรอ
ครับ
เน้น4หางแล้วค่ะมันหลายน้อยมันหลายน้อย
ไม่ ครับเน้นสี่หาง ครับมันลายน้อยก็เลยเน้นให้สี่หางครับแล้วก็สามตัวก็สี่หาง
น้อยมัน เดี๋ยว เด้ออันของพี่ยอดให้ เอา4น้อยเลยบ่ค่ะ4น้อยเลยบ่ค่ะพี่ยอด ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ เอา สายหายไป สายหลุดไปเนาะค่ะ สายหลุด
ฮัลโหลครับทำไม
สาย
ครับ ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมพี่ยอด
ได้ยินเลยครับเมื่อกี้เป็นไรครับ
สายหลุดไปฝั่งพี่ยอดพี่ยอดวิ่งรูด3กับ2นี่เน้นตัวไหนคะ
3 กับ 2เนี่ยเน้น3ครับ
เน้น3แล้วค่ะอ่ะ พี่ยอดให้มา4น้อยเลยเหรอคะงวดนี้
ครับให้4น้อยเลยครับ
เพราะว่าเฉพาะกิจนี้มันเข้าดีใช่ไหมหรือยังไง
ครับมาเข้าดีชุดก่อนก็เข้า07แล้วก็มาไอ้ อะไร VIP ก็เข้า70อีกเข้า2รอบเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อวานก็เข้าครับ ครับเมื่อวานเฉพาะกิจก็เข้าแล้วก็ ไอ้ปกติเรื่องไอ้พิเศษอะไรเนี่ยแล้วก็อันนั้นก็เข้าอีกเมื่อมันเข้า2รอบครับ
ค่ะ โอ้ค่ะอันนี้นอยเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะฮานอย22เดือน3 67คือวันนี้นะคะช่วงบ่าย ออกอยู่ประมาณ5เฉพาะกิจมาออกกี่โมงไม่รู้นะแอดไม่รู้เนาะแต่ว่าพิเศษรู้ 5 โมงครึ่งปกติ6
ครับ
โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งเนาะค่ะแอดก็สิรู้อยู่3น้อยนี่เนาะค่ะแต่ว่าเฉพาะกิจเนี่ยแอดไม่รู้เลยว่าออกกี่โมงกี่ยามแต่ว่า อาจารย์ยอดพี่ยอดบอกว่าเข้าเฉพาะกิจดีเหมือนกันเนาะ3ตัวเนาะ3ตัวก็เข้าแล้วก็
ครับ
ลองดูค่ะ FC เนาะค่ะ
สองตัวเข้าด้วย
ลองดูค่ะ FC ถ้าชอบฮานอยเนาะค่ะฮานอยเดี๋ยวโทรหาอาจารย์ยอดเลยหรือถ้าไม่มีเบอร์เนาะค่ะโทรหาแอดเนาะค่ะ โทรหาแอดเลยค่ะ0646579888เพราะว่าวันนี้แอดรีบนิดนึงเนาะค่ะจะต้องรีบไปธุระ ก็เลยรีบลงให้ก่อนเนาะค่ะเอาฮานอย วิ่งรูดเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะวิ่งรูด3กับ2เน้นที่3เนาะค่ะ3ตัวมี750 533 422 370 447 680เนาะค่ะเน้นที่750กับ533เนาะค่ะ แล้วก็422 370เนาะค่ะอันนี้คือ3ตัวเน้นเนาะค่ะส่วน2ตัวเน้นที่ส่วน2ตัวมี47 50 33 22 70 80เนาะค่ะกันเบิ้ลคือ11กับ44เนาะค่ะ44ก็มาดีดีเนาะ แล้วก็
ครับ
เน้นที่50กับ33 22 70นะคะเอา แคปค่ะ FC เด้อค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะ วันนี้มีทั้งลาวฮานอยเนาะค่ะแถมให้ฮานอยของจันยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ ถ้าใครอยากได้ชุดเต็มหรือไม่ทันยังไงเนาะค่ะให้โทรหาอาจารย์ยอดเลยเด้อ หรือไม่ก็โทรหาแอดก็ได้ค่ะจะเอาเบอร์โทรอาจารย์โทรมาเด้อค่ะเพราะว่าวันนี้รีบนิดนึงอาจารย์ ไปแบบรีบๆค่ะ
ครับ
<laughs> รีบทุกวันช่วงนี้ <laughs> เอาพี่ยอดอวยพร FC แฟนช่องหน่อยค่ะ
ครับก็ขออวยพรให้ FC ของอาจารย์ยอดแล้วก็ขอ FC ช่องโจพารวยนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีกัน ยกช่องเลยนะครับแล้วก็ขอให้ รวยๆเฮงๆไป
มัน
ตลอดทั้ง ครับ ตลอดทั้งช่องพารวยแล้วก็ โอ๊ย <laughs> อะไรครับ
โจพารวย
ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้นะครับ
เฮงๆ ปังๆ มันๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับแนวทางอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ ที่ให้ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยลงช่อง ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ ไปกับตอนแลงเนาะค่ะ ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคน กราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องโจพารวย ให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อ หยิบจับตัวใดก็เป็นเงินเป็นทอง ปังๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอลาไปพร้อมกับอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ พี่ยอดค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ